สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2HD เป็นสถานีโทรทัศน์ของรัฐ ทำหน้าที่สื่อสารนโยบายคลายทุกข์สร้างสุข อยู่เคียงข้างประชาชน และเคียงคู่กับทุกรัฐบาลมาแล้ว 35 ปีเต็ม ระยะเวลาเกือบ 4 ทศวรรษจากช่อง 11 ของคน Gen X สู่ NBT ในรุ่น Gen Y และ Gen Z ในฐานะทีวีรัฐ มีหน้าที่ให้สาระความรู้และนโยบายเป็นหลัก จึงไม่แปลกที่คนไทยจำนวนไม่น้อย ยังติดภาพกระบอกเสียงราชการ เน้นสื่อสารสำเนียงทางการ ไม่มีเกมโชว์ ละคร และความบันเทิงที่มากเท่ากับสื่อเอกชนอื่น จนพลาดโอกาสติดตาม ว่าในยุคปัจจุบัน ทีวีของรัฐแห่งนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง น้องอาร์มอมรเทศแพ่งสุภา เยาวชนที่ติดตามรับชม NBT2HD มาโดยตลอด เล่าถึงมุมมองของคนรุ่นใหม่ ที่เลือกรับชมทีวีของรัฐ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างมาก
เห็นการเปลี่ยนแปลงของ NBT ยังไงบ้าง ที่เราติดตามมาตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ NBT เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ก็เยอะมากนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยี ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนอะไรมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วก็คือแน่นอนแหละเทคโนโลยี แล้วก็รูปแบบการนำเสนอที่ดูแบบมีความทันสมัยแล้วก็น่าสนใจยิ่งขึ้น อันนี้อย่างแรกอย่างที่สองเลยที่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือในเรื่องของบุคลากรที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนมาตอนนี้มีหลาย generation เนาะเข้ามาเสริมทัพ ให้กับทาง NBT เองก็ถือว่ามีความหลากหลาย และก็ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงตัวของรายการเองที่แตกต่างจากยุคก่อนๆแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมหลากหลายเรื่องด้วยกัน เคยมีโอกาสแบบเข้าไปพูดคุยทักทายแล้วก็สอบถามในรายการ NBT รวมใจของพี่ถนอมด้วย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สอบถามในเรื่องของเกี่ยวกับการออมเงินด้วยกอชกองทุนการออมแห่งชาตินี่แหละก็ได้มีโอกาสสอบถามตรงนั้นไปด้วย ที่ผ่านมาเองก็ชื่นชอบข่าวทุกช่วง แต่ถ้าแบบว่าประทับใจที่สุดจริงๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงของข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เพราะว่าส่วนตัวของ อาร์มเองเนี่ยก็สนใจด้านศิลปะวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นส่วนเล็กๆครับที่ได้มีโอกาสติดตาม NBT แล้วก็ติดตามตั้งแต่ช่อง 11 เดิม
ขณะที่พันตำรวจเอกเสรีวัฒน์ดีพอ รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หนึ่งในส่วนราชการที่ได้มาใช้บริการ NBT2HD เพื่อสื่อสารให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ด้านการเตือนภัยทางไซเบอร์แก่ประชาชน ได้กล่าวถึงพัฒนาการของทีวีรัฐแห่งนี้ไว้อย่างน่าสนใจ
35 ปีของ NBT เนี่ยถือว่ามีพัฒนาการที่ดีมากนะครับ เพราะผมดูตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นเนาะ35 ปีที่แล้วเนี่ยจากเดิมอาจจะค่อนข้างเป็นทางการหน่อย แต่ตอนนี้ รูปแบบรายการเนี่ยมีความหลากหลายนะครับ มีความบันเทิงด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสาระดีๆ ในการ แจ้งข้อมูลนะครับ หรือว่าเตือนภัยที่เกี่ยวข้องกับในทาง อาชญากรรมอะไรเงี้ยนะครับ กับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้เท่าทันครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ชื่นชมครับ
สำหรับ NBT2HD ยังคงจุดเด่นเรื่องความน่าเชื่อถือ ด้านการสื่อสารจากภาครัฐ ไปสู่สังคมอย่างเหนียวแน่นเป็นหลักให้เพื่อนพ้องสื่อมวลชนได้อ้างอิง โดยเฉพาะในยามที่ชาติบ้านเมืองมีภัย หรือมีงานใหญ่ในระดับนานาชาติ โลกยุคนี้ทางการสื่อสารถือเป็นดาบสองคม NBT2HD ปรับลุคทีวีรัฐให้มีลีลาเล่าข่าวในภาษาที่ชาวนาชาวสวน ฟังแล้วเข้าใจ ชาวไทยดูแล้วได้ประโยชน์ ในทุกช่วงข่าวและรายการครบทุกมิติ ยกระดับความน่าเชื่อถือ ช่วยชี้ชัดข่าวชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ช่วยทิมข่าวลวงด้วยสแกนข่าวร้อน ช่วยคลี่คลายความจริงแบบเจาะลึกกับเรื่องดังหลังข่าว กระจายซอฟต์พาวเวอร์ไทย ด้วยสีสันทันสมัยกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ส่วนคนคอกีฬาก็ได้เต็มอิ่มกับกูรูสปอร์ตแบบมีสไตล์ ทั้งในข่าวภาคหลัก รายการแมตช์พอยต์และเส้นทางกีฬา จับมือ NBT ภูมิภาค เหนือกลางอีสานใต้ เปิดเวทีให้คนรุ่นใหม่วัยมัน ได้โชว์ความสามารถกับช่วงมุมข่าวเยาวชน กำจัดจุดอ่อนปรับภาพลักษณ์จากกระบอกเสียงของรัฐ ให้เป็นสปอตไลท์และกระจกสะท้อนที่แจ่มชัด ช่วยส่องปัญหาสังคม ฉายภาพการมีส่วนร่วมของภาครัฐ ให้เป็นที่พึ่งของประชาชน แบบเรียลไทม์ไม่เว้นวันหยุดกับรายการ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน รับเรื่องประสานหาคำตอบช่วยทันที
ดีใจมากที่รายการ NBT ติดตามพี่นามาตลอดแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ มีความสุขและอุ่นใจมาก เป็นรายการที่ดีมากเลยค่ะ แบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนพูดอะทั้งทีมงานทั้งรายการนะคะ มีความรู้สึกอุ่นใจแล้วมีความสุขบอกไม่ถูกอะ มันแบบ บอกไม่ถูกจริงๆอะค่ะ
คือภารกิจของ NBT เองเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ได้มีส่วนร่วมประสานในครั้งนี้ด้วยนะครับที่ในโอกาสที่ NBT ครบรอบ 35 ปี อยากให้พูดถึง NBT หน่อยครับในฐานะสื่อภาครัฐครับ
อ๋อครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกผมได้กระทำไปในทุกครั้งเสมอไปก็ดลบันดาลให้ NBT และก็ชาว NBT และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะฮะแล้วก็อย่าได้เจ็บป่วยอย่าได้มีอุปสรรคใดๆ ขอให้ NBT เป็นที่พึ่งของประชาชนประเทศไทยชาวไทยทุกท่านนะฮะขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้ยังมีช่วงเวลาคลี่นโยบาย เปิดพื้นที่เพื่อสังคมกับเคลียร์คัดชัดเจนและ NBT มีคำตอบ และรายการวาไรตี้มีสาระ มีความบันเทิงเต็มผัง ให้ความสำคัญกับผู้พิการที่รับชมตามหลักเกณฑ์ของกสทช.ผนวกกับการข้ามแพลตฟอร์ม ทั้ง on air ออนไลน์และ on ground ทำให้ NBT2HD มีฐานแฟนคลับ กดไลค์ กดติดตามรับชมในโลกโซเชียลมีเดียแบบออร์แกนิก ทุกช่องทาง รวมแล้วไม่ต่ำกว่าล้าน user 11 กรกฎาคม 2566 กับก้าวแรกสู่ปีที่ 36 NBT2HD กรมประชาสัมพันธ์ ยังยึดมั่นแนวทางการพัฒนาสถานีโทรทัศน์ของชาติแห่งนี้ ในทุกมิติที่เน้นกำไรของสถานี คือรอยยิ้มและการอยู่ดีกินดีของคนไทย เพื่อมุ่งสู่การเป็นสถานีที่พึ่งพาของประชาชนตลอดไป